สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูแคบหมูกรอบไร้มันค่ะ แล้ววันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่จะทำให้ออกมากรอบแบบนี้ มาดูกันค่ะว่ากรอบแบบนี้เลย และวันนี้จะทำยังไง มีวัตถุดิบเยอะไหม มีเทคนิคอะไร และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือหนังหมูค่ะ วันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ 500 กรัมค่ะ หรือว่าครึ่งกิโล จากนั้นก็จะนำมาต้มค่ะ นำมาต้มใช้เวลาอยู่ที่ 15-20 นาที หรือว่าต้มไปจนกว่าหนังหมูจะมีความใสแบบนี้ค่ะ ต้มมาหนังหมูก็ใสเป็นแบบนี้แล้วก็จะนำไปเทน้ำออกแล้วก็นำไปล้างน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นหนังหมูกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาหั่นหนังหมูกัน หนังหมูก็จะหั่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะหั่นแบบแอดมินนะคะ ให้ขนาดเท่ากันก็หั่นตามแอดมินได้เลยค่ะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยครบแล้วเราจะมาปรุงรสชาติค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปที่ 1 ช้อนชาพูน แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็ประมาณอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน น้ำส้มสายชูจะเป็นตัวที่ดึงความชื้นออกจากหนังหมู จะทำให้หนังหมูเนี่ยไม่มีความชื้น เวลาทอดก็จะฟูได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะมีความเปรี้ยวนะ ถ้าเกิดว่าใครทำขายก็แนะนำให้ใส่เป็นผงชูรสลงไปได้สักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วแต่ความชอบ หรือว่าใครชอบผงชูรสอยู่แล้ว ใส่ได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกินแล้วแพ้ก็ไม่ต้องใส่ ต่อไปค่ะ แอดมินก็จะนำมาตากที่กระด้งนะคะ นำหนังหมูมาแผ่ๆที่กระด้ง แล้วก็จะนำไปตากที่แดดจัดๆ แต่ถ้าเกิดว่าแดดไม่จัดก็สัก2วัน แต่ถ้าเกิดว่าวันเดียวแดดจัดก็วันหนึ่งก็ได้ แต่แอดมินนะ มีฝนด้วยในตอนที่ทำคลิปนี้นะ ก็จะตากอยู่ที่2วันค่ะ ตัดภาพมาที่หนังหมูที่แอดมินตากไว้2วันหน้าตาเป็นประมาณนี้ค่ะ ตากทำไม มันมีสูตรที่ไม่ต้องตาก สูตรที่ไม่ต้องตากเนี่ยหนังหมูจะไม่ค่อยฟูนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการความฟูและกรอบตากดีกว่าค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะพอประมาณ จากนั้นก็ ใส่หนังหมูลงไป ตรงนี้ใส่ไปก่อนเลย แก๊สหรือว่าไฟยังไม่ต้องติดนะคะ ใส่ไป แล้วก็ติดไฟค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ แล้วก็คนอย่างนี้ไปตลอดเลย แล้วเดี๋ยวแอดมินจะตัดภาพมาให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไงบ้าง ในขั้นตอนนี้ไฟกลางไม่ได้ ไฟแรงไม่ได้ จะต้องเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะ ก็จะคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สังเกตว่าสีของน้ำมันจะเปลี่ยน และเราก็จะได้ยินเสียงของหนังหมูที่เริ่มแตกขึ้นมา ก็จะมีเสียงปุปะปุปะดังขึ้นมานะ และตรงนี้บางคนก็จะเรียกว่าเป็นการเอาหนังหมูมาต้มในน้ำมันค่ะ ตอนนี้หนังหมูก็เริ่มปุปะปุปะแล้วนะ เสียงดังขึ้นมาปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สและเราก็จะแช่อย่างนี้ไปจนกว่าน้ำมันจะเย็นค่ะ บางคนก็แช่ข้ามคืนเลย แต่แอดมินจะแช่ทิ้งไว้แค่1ชั่วโมงเท่านั้น เพราะว่า1ชั่วโมงเนี่ยน้ำมันก็ตอนนี้น้ำมันก็เย็นแล้ว
เย็นแล้วค่ะ
แอดมินจะตักหมูที่แช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมงขึ้นมา ตักขึ้นมาให้หมดเลยนะ และเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันเดิมทอดหมูให้หนังหมูมีความกรอบขึ้นมาค่ะ ตักหนังขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ให้ติดแก๊สติดไฟเลย ใช้เป็นไฟแรงเลยค่ะ เป็นไฟแรงเลย พอไฟแรงแล้วเราก็ใส่หนังหมูลงไปทอด ให้เพื่อนๆดูและสังเกตดูนะคะว่าหนังหมูฟูขึ้นมามากเลยค่ะ สูตรนี้ก็คือสูตรที่แช่หนังหมูไว้กับน้ำมันแค่1ชั่วโมงเท่านั้นไม่ต้องแช่ข้ามคืนนะ ก็จะได้หนังหมูที่ฟูออกมาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาถึงข้ามคืน เอาแค่1ชั่วโมงก็พอ ถือว่าทิ้งไว้ให้น้ำมันมันเย็นค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ดูวิธีการทอดแคบหมูกันไปก่อนนะ แคบหมูไร้มันแล้วก็ฟูมากจริงๆ และนี่ก็คือทอดสุดท้ายแล้วที่แอดมินจะทอดให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ สามารถที่จะใช้ตะหลิวกดได้เพื่อจะให้แคบหมูมีความพองขึ้นมา ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เวลาทอดเนี่ยต้องสังเกตสีของหนังหมูด้วย อย่าให้เขาเข้มจนเกินไปค่ะ ถ้าเข้มไปเดี๋ยวมันจะไหม้นะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแคบหมูไร้มันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ